เจ้าสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้สิมารายงานข่าวดีอีกเช่นเคย หลังจากที่ว่าตอนเช้าเฮาได้เห็นข่าวดีที่ว่าประเทศเพื่อนมิตรโดยเฉพาะแม่นมาจากประเทศเวียดนามในตอนช่วงเช้าของมื้อนี้วันที่สี่เดือนห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดซึ่งว่าเป็นเที่ยวบินพิเศษในการช่วยเหลือสปปลาวในการต่อต้านยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิจากทีมแพทย์ของสสเวียดนามและก็อุปกรณ์การแพทย์ที่ว่าเพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ล่าสุดอีกบ่พอเท่าใดชั่วโมงถัดจากประเทศเวียดนามต่อมาแม่นคู่ร่วมชะตากรรมอ่าลาวจีนซึ่งว่าก็เลยมีวาระพิธีต้อนรับคณะแพทย์จากสปจีนจำนวนยี่สิบห้าท่านที่ว่าในการช่วยเหลือสปปลาวกรณีหีบด่วนอันนี้คือข่าวดีที่เอามาตอนในตอนนี้เอาแต่ว่าก่อนเราจะไปอ่าเบิ่งเกี่ยวกับวิธีต้อนรับจากอาณาแพทย์มาจากสปจีนเฮามาเอาข้อมูลอัปเดตล่าสุดของการรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจควบคุมพยาธิโควิด สิบเก้า มื้อนี้เกี่ยวกับการรายงานตัวเลขล่าสุดเจ้าท่านผู้ชมก็คือมื้อนี้วันที่สี่เดือนห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดจำนวนผู้ติดเชื้อคนใหม่แม่นว่ายังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือแม่นมีการบวกขึ้นอีกภายในมื้อนี้แม่นหกสิบคนบวกหกสิบคนท่านผู้ชมก็บ่แม่นน้อยจากเมื่อวานนี้แม่นสามสิบสามคนมื้อนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นหกสิบคนในปัจจุบันนี้แม่นมีการสะสมไปแล้วถึง หนึ่งพัน กับยี่สิบหกคนและก็มีการปัวดีแม่นหกสิบคนกำลังปิ่นปัวอยู่แม่นเก้าร้อยหกสิบหกคนซึ่งว่าแขวงที่ว่ามีการสะสมบวกเพิ่มขึ้นมื้อนี้แม่นนครหลวง Vientiane แม่นเพิ่มขึ้นแปดคนแขวงจำปาสักมาหลายมื้อนี้ถึงสามสิบคนท่านผู้ชมต่อมาแม่นบ่แก้วยี่สิบคนแล้วก็สะหวันนะเขตแม่นหนึ่งคนแขวง Vientiane หนึ่งคนรวมทั้งหมดเป็นหกสิบคนแต่ว่ามื้อนี้หลายพิเศษก็คือแม่นแขวงจำปาสักตั้งสามสิบคนฉะนั้นแต่ละมื้อนี่ก็เห็นได้ว่ามีการติดเชื้อเพิ่มอยู่ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้สามสิบสามมื้อนี้พอหกสิบคนอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างแบบน่าวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิเพราะว่าในจำนวนที่ตัวเลขผู้ที่ว่าติดเชื้อสะสมในกรณีใหม่นะบางคนก็ยังบ่ทันได้เข้ามาให้คำอ่าให้หน่วยเฉพาะกิจเพิ่นได้ ได้สอบถามหาว่าจุดที่ไปไทม์ไลน์หรือว่าบ่อนที่ผู้เกี่ยวไปหั้นอยู่ไส บางคนบางกรณีก็ยังบ่ทันได้เข้ามาให้ความร่วมมือ ฉะนั้นก็ขอประกาศไปเด้อที่ว่าถ้าว่าหากได้เบิ่งอยู่ในคลิปนี้แล้วหรือว่าอันน่ะท่านผู้ชมท่านใดใจดีที่ว่าแชร์ไปได้ อ่าช่วยแชร์ให้เด้อสำหรับผู้ที่ว่ายังบ่ทันตื่นตัวในการที่จะเข้าไปให้ข้อมูลทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ขอให้ไปซะเพราะว่ามันเป็นการที่จะเฮ็ดให้เชื้อนั้นสะสมขึ้นเรื่อยๆถ้าเราบ่ไปก็บอกเพิ่นจุดที่ว่าเราไปเพื่อว่าเพิ่นจะได้กำจัดถึงจุดก็ขอฝากไว้ถือว่าเราจะช่วยกันเราจะช่วยเหลือกันบ่ให้เชื้อพยาธิที่มันแพร่ลามหลายไปกว่านี้อยู่ที่บ้านเราถ้ามันหลายไปกว่านี้มันขึ้นตลอดไปเลยนี่ก็ค่อนข้างว่ายุ่งยากกว่านี้เดะชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็จะพบความยุ่งยากสับสนอีกหลายกว่าเก่าเลยโดยเฉพาะแม่นผู้หาเช้ากินค่ำผู้ที่มีรายรับน้อยหรือว่ากรรมกรผู้ที่เช่าห้องถอกห้องแถวตามที่เราได้เห็นข่าวในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหั้นแหละว่าบางคนก็เดือดร้อนบางคนจนว่าได้ต้มน้ำให้ลูกกินต้มก็ต้มแทนข้าวหั้นนะเห็นแล้วก็เป็นตาน่าดูตนสงสารหลายฉะนั้นฝากๆไว้เด้อช่วยเหลือกันให้มันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยไวเอาล่ะท่านผู้ชมเราจะมาเบิ่งเกี่ยวกับบัดอันน่ะทีมงานอ่าร่วมมือชะตากรรมระหว่างลาวจีนซึ่งว่าว่าพิธีต้อนรับคณะแพทย์จากสปจีนจำนวนยี่สิบห้าท่านเจ้าก่อนอื่นเบิดเราจะบ่ได้เห็นคลิปนี้ถ้าหากว่าเราบ่มีเพจนี้คือเพจแอโรลาวต้องขอขอบคุณขอบใจหลายที่ว่าได้ให้ข้าพเจ้าได้นำเอาภาพวิดีโอสำหรับการมาช่วยเหลือสปปลาวในครั้งนี้บ่ว่าจะเป็นทั้งเวียดนามและก็จีนอาเชิญท่านรับชมเลย
ຄະນະຊ່ຽວຊານແພດຈີນ ພ້ອມອຸປະກອນປ້ອງກັນໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ເດີນທາງມາເຖິງນະຄອນຫຼວງ Vientiane ຢ່າງຮີບດ່ວນ ແລະ ທັນການ ຄະນະຜູ້ແທນຊ່ຽວຊານການແພດຈີນພ້ອມອຸປະກອນການແພດເດີນທາງມາເຖິງສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕນະຄອນຫຼວງ Vientiane ໃນຕອນບ່າຍວັນທີ ສີ່ ພຶດສະພານີ້ ເພື່ອຊ່ວຍເຫຼືອຕ້ານ ແລະ ສະກັດກັ້ນການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ຮອບໃໝ່ຢູ່ທີ່ ສປປ ລາວ ໃນໂອກາດກ່າວຕ້ອນຮັບຄະນະຜູ້ແທນຊ່ຽວຊານການແພດຈີນ ທ່ານ ກີແກ້ວ ໄຂຄຳພິທູນ ໄດ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ແລະ ຕີລາຄາສູງຕໍ່ການຊ່ວຍເຫຼືອທີ່ທັນການ ໃນການສະກັດກັ້ນການແຜ່ລະບາດຂອງເຊື້ອພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ຂອງ ສປ ຈີນ ໃຫ້ແກ່ ສປປ ລາວ ໃນຄັ້ງນີ້ ແລະ ຄັ້ງທີ່ຜ່ານມາ ເຊິ່ງເປັນການສະແດງເຖິງຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ ແລະ ຄວາມເອົາໃຈໃສ່ ຂອງພັກ ລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນຈີນຢ່າງສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍທີ່ມີຕໍ່ພັກ ລັດ ແລະ ປະຊາຊົນລາວຕະຫຼອດມາ ພ້ອມນີ້ລັດຖະບານລາວຍັງໃຫ້ຄວາມເຊື່ອໝັ້ນຢ່າງໜັກແໜ້ນວ່າ ການເດີນທາງມາຊ່ວຍເຫຼືອໃນຄັ້ງນີ້ຈະສາມາດເອົາຊະນະໃນການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ຄືຄັ້ງທີ່ຜ່ານມາໄດ້ຢ່າງແນ່ນອນ ທ່ານ ຈຽນ ໄຈ້ຕົງ ເອກອັກຄະລັດຖະທູດຈີນປະຈຳລາວ ກ່າວວ່າ ສອງປະເທດຈີນ-ລາວ ເປັນຄູ່ຮ່ວມຊະຕາກຳທີ່ຮ່ວມສຸກ ຮ່ວມທຸກ ແລະ ຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນ ເມື່ອໄດ້ຮູ້ຂ່າວວ່າລາວກຳລັງຜະເຊີນກັບການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດຮອບໃໝ່ ເຊິ່ງຖືເປັນໄລຍະທີ່ຫຍຸ້ງຍາກ ແລະ ມີຄວາມສ່ຽງສູງ ແຕ່ພັກລັດຖະບານຈີນກໍຄືຄະນະຜູ້ແທນຊ່ຽວຊານການແພດຈີນ ກໍໄດ້ຕັດສິນໃຈຢ່າງເດັດຂາດມາໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອແກ່ປະຊາຊົນລາວຢ່າງຮີບດ່ວນ ແລະ ທັນການ ທ່ານກ່າວຕື່ມວ່າ ໂດຍການຕອບສະໜອງຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການຂອງຝ່າຍລາວ ລັດຖະບານຈີນຍັງໄດ້ກຽມອຸປະກອນການແພດຕ້ານພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ອີກຊຸດໜຶ່ງໃຫ້ແກ່ ສປປ ລາວ ມູນຄ່າເຖິງ ສິບ ລ້ານຢວນ ເຊິ່ງປະກອບມີຜ້າປິດປາກການແພດ ຊຸດປ້ອງກັນທາງການແພດ ເຄື່ອງກວດຫາເຊື້ອພະຍາດ ວັດຖຸປ້ອງກັນ ແລະ ເຄື່ອງປິ່ນປົວອື່ນໆ ອຸປະກອນເຫຼົ່ານີ້ມີຈຳນວນໜຶ່ງໄດ້ມາພ້ອມກັບຄະນະຜູ້ຊ່ຽວຊານການແພດແລ້ວ ສ່ວນທີ່ເຫຼືອຈະມາເຖິງ ສປປ ລາວ ດ້ວຍຍົນເໝົາລຳໃນໄວໆນີ້ ຂ່າວແຈ້ງໃຫ້ຮູ້ອີກວ່າຄະນະຜູ້ແທນຜູ້ຊ່ຽວຊານການແພດຈີນຊຸດນີ້ປະກອບມີທັງໝົດ ຊາວຫ້າ ທ່ານ ທີ່ເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານໃນດ້ານລະບາດວິທະຍາ ການຂ້າເຊື້ອ ກວດກາຈາກຫ້ອງກວດວິເຄາະ ການຄຸ້ມຄອງການຕິດເຊື້ອ ພະແນກມໍລະສຸມ ແລະ ອື່ນໆ ຂະນະນີ້ຈະປະສານສົມທົບກັບຝ່າຍລາວເພື່ອວາງແຜນຄວບຄຸມ ແລະ ປິ່ນປົວ ຍົກລະດັບວິຊາການ ແລະ ຄວາມສາມາດຮັບມືກັບພະຍາດຂອງແພດໝໍ ກໍຄືຄົ້ນຄວ້າ ແລະ ວິເຄາະກ່ຽວກັບການແຜ່ລະບາດ ອີງຕາມສະຖິຕິຂອງຄະນະສະເພາະກິດເພື່ອປ້ອງກັນ ຄວບຄຸມ ແລະ ແກ້ໄຂການລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ມາຮອດວັນທີ ສີ່ ພຶດສະພານີ້ ສປປ ລາວ ມີຜູ້ຕິດເຊື້ອພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ທັງໝົດ ໜຶ່ງພັນຊາວຫົກ ຄົນ ໃນນັ້ນປິ່ນປົວຫາຍດີແລ້ວ ຫົກສິບ ຄົນ ແລະ ກຳລັງປິ່ນປົວອີກ ເກົ້າຮ້ອຍຫົກສິບຫົກ ຄົນ ຂໍຂອບໃຈຂ່າວ ซี อาร์ ไอ เอฟ เอ็ม
การนำเขาก็แล้ว 同志，尊敬的中国各位专家，尊敬的老挝各位部长、副部长，各位老中朋友，大家下午好。
ຂໍອະນຸຍາດໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນລາວ ເຂົ້າຮ່ວມ ສະເພາະແມ່ນຄະນະສະເພາະກິດຂັ້ນສູນກາງຕ້ານໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ຊ່ຽວຊານທາງການແພດ ກໍຄືນັກວິຊາການທັງມີທັງນຳທີ່ມາຈາກ ສປປ ຈີນ ໂດຍຕົງຈາກແຂວງຢຸນນານ ທີ່ເດີນທາງມາເພື່ອຊ່ວຍລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນລາວຂອງຂ້າພະເຈົ້າໃນການຕໍ່ສູ້ຕ້ານພະຍາດໂຄວິດໜຶ່ງ
我谨代表老挝党政府以及老挝人民，特别是老挝国家疫情防控委员会，对中国专家的到来帮助我们疫情的防控表示衷心的感谢。
ໃນການເດີນທາງມາເຖິງນະຄອນຫຼວງ Vientiane ຂອງລັດຖະບານມື້ນີ້ ແມ່ນການຕອບສະໜອງຕາມການເຊື້ອເຊີນ ແລະ ການຮ້ອງຂໍຂອງລັດຖະບານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງ ສປປ ລາວ ທ່ານ ວິລະວັນ ຈຶ່ງໄດ້ຂຽນຈົດໝາຍເຖິງທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ສປ ຈີນ ທີ່ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອຢ່າງຕ້ອງການ ແລະ ທັນເວລາເພື່ອຊ່ວຍພວກຂ້າພະເຈົ້າໃນການຕໍ່ສູ້ຕ້ານພະຍາດໂຄວິດ
您这次的各位专家这次的到来呢，是为了应老挝总理见中国总理来致函，我与老挝希望中国帮助我们及时对现在扩散的疫情进行防控的工作。
ພວກຂ້າພະເຈົ້າຕິດຕາມຢ່າງໃກ້ຊິດສະຖານະການການລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດຢູ່ ສປ ຈີນ ແລະ ມີຄວາມເບີກບານມ່ວນຊື່ນ ແລະ ປີຕິຊົມຊື່ນເປັນຢ່າງຍິ່ງ ທີ່ເຫັນວ່າ ສປປ ຈີນ ໄດ້ຮັບໄຊຊະນະໃຫຍ່ຫຼວງໃນການຕ້ານກັບພະຍາດໂຄວິດ ແລະ ໄດ້ເປີດຕົວເມືອງຫຼາຍໆຕົວເມືອງທີ່ກັບຄືນສູ່ການດຳລົງຊີວິດຢ່າງເປັນປົກກະຕິ. ອັນນີ້ເປັນກຳລັງໃຈ ເປັນກຳລັງແຮງໃຫ້ພວກຂ້າພະເຈົ້າ ແລະ ເປັນບົດຮຽນໃຫຍ່ຫຼວງແກ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າໃນການຕໍ່ສູ້ຕ້ານກັບພະຍາດອັນຮ້າຍແຮງດັ່ງກ່າວນີ້.
我们也对中国疫情呢也进行了跟踪，也发现了现在中国对疫情的防控已经取得了全面的胜利。在这里呢，我们也感到非常的高兴，能看到中国取得这么好的成绩，也是为我们现在的工作有很大的鼓舞。我们相信通过中国的帮助，我们也可以顺利取得像中国一样的呃好的成绩。
ການມາເຖິງຂອງບັນດາທ່ານບັນດາສະຫາຍ ແມ່ນໄດ້ນຳເອົາກຳລັງແຮງ ນຳເອົາກຳລັງໃຈໃຫຍ່ຫຼວງທີ່ພວກເຮົາຈະພ້ອມພາກັນເປັນຈິດໃຈດຽວກັນ ເພື່ອຕໍ່ສູ້ກັບພະຍາດດັ່ງກ່າວນີ້ ບົນຈິດໃຈຂອງຄູ່ຮ່ວມຊະຕາກຳລາວຈີນ ຈີນລາວ ທີ່ແໜ້ນແກ່ນ ແລະ ໝັ້ນຄົງຍາວນານ。
你们的到来呢，给我们很大的鼓舞，为我们带来很大的力量。我相信通过我们两国的命运共同体，那可以做得更好，取得更大的成绩。
เชิญสไลด์กรุณา
下面有请组长致辞。
呃，首先感感谢季晓副总理率领这么多相关部门的呃高级领导们来出呃欢迎我们，非常感谢。
ກ່ອນອື່ນຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈຢ່າງຈິງໃຈມາຍັງສະຫາຍຮອງນາຍົກກີແກ້ວ ພ້ອມດ້ວຍບັນດາຜູ້ນຳຫຼາຍທ່ານທີ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດມາຕ້ອນຮັບພວກຂ້າພະເຈົ້າ
今年是中老建交六十周年，也是中老友好。
ປີນີ້ເປັນປີຄົບຮອບຫົກສິບປີຂອງການສ້າງສາຍພົວພັນການທູດລະຫວ່າງຈີນ ແລະ ລາວຈີນ ພ້ອມທັງກໍເປັນປີມິດຕະພາບຈີນ-ລາວຈີນ
呃，我们按照国家领导的统一安排部署，呃，组建一支二十五人的医疗中国抗疫医疗专家组，前来这个帮助指导老挝抗击新冠肺炎疫情。
ພວກຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຈາກເອີການນຳກໍຄືລັດຖະບານຈີນ ເອີເພື່ອໄດ້ເອີແຕ່ງຕັ້ງຄະນະແພດໝໍຈຳນວນຊາວຫ້າທ່ານມາຊ່ວຍເຫຼືອວຽກງານປ້ອງກັນພະຍາດໂຄວິດສິບເກົ້າຂອງລາວ
这也是呃践行两党两国最高领导人签署的共同国际抗疫合作，呃，中老命运共同体的积极体现。
ທັງນີ້ກໍເປັນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຕໍ່ຄຳເຫັນເອກະສານກາງລະຫວ່າງການນຳສູງສຸດສອງພັກຂອງລັດຈີນ ແລະ ລາວຈີນ ວ່າດ້ວຍການສ້າງຄູ່ຮ່ວມຊະຕາກຳ
这次按照国家的统一安排部署，由云南组建了全国知名的专家，这些专家里面有临床救治专家，有核酸检测、流调实验室，还有消杀等方面的疾控行业的专家。
ພວກເຮົາໄດ້ເອີຮັບການມອບໝາຍຈາກພັກແລະລັດຖະບານຈີນ ເອີທາງແຂວງຍຸນນານໄດ້ແຕ່ງຕັ້ງຄະນະແພດໝໍ ເຊິ່ງປະກອບມີນັກຊ່ຽວຊານດ້ານການປິ່ນປົວ
ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນັ້ນແມ່ນເປັນການເຄື່ອນໄຫວລ່າສຸດໃນການລາຍງານຂອງທາງຊ່ອງ KINOY Channel ເພື່ອໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຮູ້ໄປພ້ອມກັນ ອາດຈະ รายงานที่แน่ก็ผิดพลาดไปการใดก็ขออภัยเด้อเพราะว่าอยากให้รับรู้และก็อีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์นี้ภายในมื้อเดียวมีสองประเทศที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยที่สปปลาวเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธินั่นเองท่านผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีก็เลยเอามาตอนมาฝากหวังว่าคงจะถูกใจเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆและก็เป็นทีมงานแพทย์จำนวนยี่สิบห้าท่านจากสปจีนที่ว่าเดินทางมาที่สปปลาวในการยับยั้งแพร่การเชื้อการแพร่เชื้อพยาธิอยู่ที่ประเทศลาวเฮาถือว่าเป็นข่าวดีหลายๆถ้าท่านผู้ชมมาฮอดนี้ก็ขอขอบใจนำท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่คอยให้กำลังใจให้เกียรติติดตามรับชมโดยดีตลอดมาในช่วงนี้เราก็จะเกาะติดสถานการณ์หรือว่ามีความคืบหน้าข่าวๆอัปเดตอยู่ที่ประเทศลาวทุกอย่างเราก็จะมาร่วมสู่กันฟังเพราะว่าเราบ่ได้ออกไปนอกหวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจเอาล่ะสำหรับคลิปนี้สบายดี